ทุ่งนาแดนนี้ที่เคยไถดำ กราบสบายดีจ้าค่ะ สบายดียามเช้าๆ จ้า น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเลยพี่น้อง พอเอาก้าดิ แถวนี้ เขาให้พ่อใหญ่เลินเฮ็ดเนาะจ้ะ แถวนี้ ให้พ่อใหญ่เลินเฮ็ดปูน ถ้าเพิ่น อันตกกล้าก็พอดี ผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงใหญ่เบิดละจ้ะ ใส่แกงหน่อไม้เนาะ ผักกะแยง โอ้ ใหญ่เบิดละ เพิ่นกำลังสิฝังหลักฮั้ว ลงไปอันจอดของเขาเจ้า เพิ่นสิอ้อม อ้อมหม่องอันนี้ หม่องตะกร้า เพิ่นสิตกตะกร้าเท่านี้ ตกกล้า ไถหุดเรียบร้อย น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเลยพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้สานะพี่น้อง มันใกล้สาแล้วมันซึม มันซึมเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกมันก็สิอยู่ง่าย อยู่โตง่าย แถวพี้พอเฮ็ดตกกล้าเบิด ถ้าสิเอาก็เอาได้ แต่ว่ายังบ่ทันอยากได้นะ แต่ว่าทันเอา แถวนาตีนบ้านเขาเจ้า เขาเจ้าตกกล้าเบิดแล้วเด้พี่น้อง สวนผักก็สิเป็นสวนกล้าเด้อจ้ะ ก็สิตกกล้านี่แน่ แล้วก็ขึ้นไปตกอยู่เถียงเทิงพู้นแน่ อีกจักหน่อยก็ได้เผากล้าเลยพี่น้อง อีกจักหน่อยก็บ่ได้ไปไสละจ้ะ ก็สิได้เผากล้าเผามุ้งแหละ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้าๆ นะคะ แดดเริ่มออก น้ำก็เริ่มไหลแล้ว น้ำโซลาร์เซลล์ พ่อใหญ่เลินป่านคันมัน ป่านคันไถนา ปู๊ ปลาบัวๆ มันจะขึ้น ซองๆ เอ้ย โหระพานางพี่น้อง ผักโหระพานางงามแท้งามว่า ออกดอกบ่ได้พี่น้อง ออกดอกแล้วมันจะแก่ได้บัดทีนี้เนาะ เมื่อยตัดเมื่อยเด็ดแล้วพี่น้อง เมื่อยตอนแล้ว ก็เลยปล่อยให้มันออกซะ โหระพานางงามก็แท้ ตัวที่เขาเด็ดเนาะ มันก็สิป่งแบบนี้ ป่งแบบนี้ บ่ออกดอก บ่ทันออกดอก ตัวอันนี้ตินี่ บ่ได้ตอน บ่ได้เด็ด ก็มันก็ออกดอกแล้วก็แก่ ดอกทานตะวันนางพี่น้อง ที่นางปลูก ต้นนี้สมาออกดอกหลายแท้ ออกง่าออกกิ่งแท้ อันนางอันนี้ก็ออกดอกเดียวแพ้แว่ นี่ ต้นแตกหน่อแตกแหนงก็แตกเนาะ ต้นบ่แตกก็บ่แตก ออกดอกเดียวแล้วก็แก่แล้วเด้ เออ เท่านี้ ความสวยของหล่อนฉันปลูกแทบตาย ทั้งแดดทั้งฮ้อน ออกดอกเดียว นี่ เด็ดยอดมันบ่ หรือจั่งใด เบิ่งแหน่ ผู้ใดนี่ งัวบ่มากิน สงสัยงัวมากัดของฉัน โอ้ ออกดอกเดียวแพ้แว่จ้า เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แต่ละครอบครัวก่อนว่าสิเอาก้ายามใดจ้ะ ส่วนของพวกนางพุ้นละ อีกหลายมื้ออยู่จ้ะ รอฝนมาหนักๆ แต่ละบ้านก่อนนะจ๊ะ แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวว่าสิได้ก้ากันละบ่ สิเอาก้ากันละยัง จ๊ะเอ๋ บ้านนี้ว่าไง ฝนมันตกซุมื้ออยู่เด้ ตะไคร้ พร้อมหรือยัง จะตกกล้าหรือยัง
ยัง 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 เขาเคยเอาเดือน 7 เขาก็เอาเดือน 7 เขาบ่เคยเอาเดือน 6
เพิ่นเคยเอาเดือน 7 พี่น้อง เพิ่นสิเอาเดือน 7 จ้า
เอาเดือน 7 มันก็ไปเกี่ยวเดือน 11 พอดีใกล้ออกพรรษา
เพิ่นวางแผนไว้แล้วนี่
วิดฝน ถ้าเอาเดือน 6
เอาก้าเดือน 7 ก็
มันสิไปเกี่ยวเดือน 10 เพ็งพอดี
เออ พังๆ เนาะ
พายุเข้า
เออ
ฝนเร่ง เออ ซอเป็ดซอ
เออ เพราะฉะนั้นวางแผนให้มันถูก
วางแผนไว้ให้มันถูก ถ้าพลิกล็อกถือว่าฝนฮำ
สบายดีพี่น้อง ขึ้นมาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ ลาบปลาเด้อ
ลาบปลามา
มา มา
กำลังกินข้าวเช้าพอดีเลยจ้า
มาแต่ใส่บาตรค่ะ
ลาบปลาเพี้ย
ลาบปลาเพี้ยพี่น้อง
ต้มหัวปลาเพี้ย หนึ่งผ้า
ขึ้นบ่แกงหน่อไม้
โอ้หน่อไม้
ไปเอาหน่อไม้มาใส่มาแกง
โอ้แกงลงไปมื้อนี้เขาจะแกง
แกงกินนะตัวผู้กินแซ่บเฮ็ดแซ่บนะ
ผู้แกงแซ่บ
แพ้มา
โอ้ยเอามาแต่ในร่วง
เขาขึ้นใส่บาตรนี่เขาก็ลงมา
ไปฮะ
ลาบเพียแม่น้ำโขงนะจ๊ะนะจ๊ะเอาแขกมาแต่ไสอีกสูนี่นะสู
จักมาแต่ทางใดมาโผล่มา
มาแต่วัดก็เลยแวะมานี่
เออประจำโลกเธอมาแวะประจำ
มาแต่ลงจังหันพี่น้อง
มาแต่ใส่บาตรพี่น้อง
มาแต่ใส่บาตรก็มาใส่บาตรตัวเองอยู่นี่ค่ะ แวะมาใส่บาตรตัวเองอยู่นี่ค่ะ แวะมาสันอยู่นี่จ้า
สัน
มามาพี่น้อง
สรุปแล้วพญาไขก็สิเดือน 7นะคะ เอาก้า
เคยเอาเดือน 7 เดือน 7นะ
กิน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 
เคยเอาเดือนเล็กเอาเดือนนั้น
ฮ้อนเด้
ขอเที่ยวนะผู้นี้เดือน 11 เพลง
ไปสัมภาษณ์สอบสวนแต่ละเฮียนก่อนจ้ะแล้วบ้านนี่สิเอาก้ายามใดปี๊บสัวไก่ขึ้นไปกินอีหยังอยู่หลังคาพุ่นเชอได้อะไรกินบ้านนี้โอ้ยหน่อไม้ชูห้างกระปลูกแล้วสงกสิเงกนะชู
โอ้ยจะซับแกง
แม่นบ่
พี่น้องซับแกงจะไล่หน่อเร็ว
หน่อไม้เพิ่นออกหน่อเด้อพี่น้องหน่อไม้บงมึงปลูกขึ้นไว้เนาะมึงให้กูปลูกอยู่หลังอันคอกหมูอยู่นะกูปลูกจักปีแล้ววะยังบ่ได้หน่อได้แหนงอยู่
ว่าห้องกระปุกเลยจะปีวะเดี๋ยว2 ปีหนึ่ง 2 ปีฮะมันหมัก
ว่าไงบ้านนี้เจ้ากล้าตอนไหน
ยัง
ยัง
ถ้าเอากาแหละ
ยังแล้วพญาเลินกับน้ำเบิ่มๆอยู่
จังใช่นะน้ำน้องไปนิดเดียวนะ
เนาะต้องรออีกรออีก
ตก
แท้ตีนบ้านน่ะเขาตกละได
แต่ไม่ยังอยู่แล้วคุณน้ำ
พญาชิโร่กินข้าวกันยังพญาชิโร่
กินข้าวไปกินเจ๊ก็ไม่ขนุน
เป็นยังแมงนูนบ่ได้อยู่
บ่แม่น
มันก็ยังอ่อนเนาะ
มันอืดมันกายย่ามมันแล้วค่ะ
มันไก่ย่าแล้วมันบ่ขึ้น
เริ่มไข่แล้ว
มันเหลืองไข่เรื่องถังมันบ่มีขนุน เสียงไปเฮ็ดหยัง
พวกแฝดเด้อ
โรงเรียน
ไปเรียนเซ็งบ่
แม่น
เซ็ง เด็กๆใกล้เซ็งแล้วพี่น้องเอ้ย เซ็งแล้วจ้า เดี๋ยวเขาก็ปิดเทอมแล้วจ้า ยังบ่ได้ไปถามพญาเลิน ไปถาม เพิ่นมีน้ำแล้ว คันเพิ่นเอาก็เอาก้านเอาได้เซยแล้วนะ
แม่นแล้ว เพิ่นเหลือน้ำโซลาร์เซลล์ไหลลงแต่น้อง
แต่เพิ่นบ่อยากได้อันไว้มั้ง
แม่น ตกลงไปก็จะย่างได้สิได้ดัก น้องกะนำน้องโซลาร์เซลล์ลง เอาที่บ่มีน้ำ
บอกให้เพิ่น ยายมามาปลูกหยังหมอกกูขุดอันแล้วก็ใส่ฝุ่นอันนี้ปักหลายๆหนึ่ง
เอาหน่อไม้มาปลูก
เนาะ หน่อไม้มะพร้าวก็ได้เนาะ เข้าหลังบ้านพ่อใหญ่เลินก่อน ตุบน้อยไปแต่เย็นแท้เย็นว่า เพิ่นนอนอยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย กลางคืน เงียบ <laughs> อิ่มซิม บ่เห็นจักคนพี่น้องเอ้ย เห็นแต่เฮือนครัวเปล่าๆ บ่อยู่ บ้านนี้ไม่อยู่จ้ะ แล้วบ้านนี้ทำอะไรกินเจ้าค่ะ นี่บุญเฮ็ดหยังกินจ้า
ปิ้งไก่
ฮะ ไก่ตายห่าบ่จัก ฮะ
ตาย มันตาย
มันอยากตาย เออ ไก่มันอยากตายพี่น้อง ก็เลยได้ปิ้งจ้า สั่งก๋วยเตี๋ยวอีเฒ่ามากิน ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าว
ปิ้งปลา
ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวสู่แขกกิน สั่งก๋วยเตี๋ยวอีเฒ่ามากิน
ปิ้งปลาสะอีแซ่บ
ปิ้งปลาสีแล้วก็ตำบักถั่วเนาะ
ถั่วนะ
บักถั่วก็มี หรือว่าสิตำถั่ว ตำถั่วปิ้งไก่เนาะ
สั่งมาอีกนะ
ตำถั่วปิ้งไก่สู่เขาเจ้ากิน แล้วก็ว่าจะไปส่งเขาเจ้า แล้วก็เลยว่าจะกินง่ายๆ แล้วก็ไปเลย เขาเจ้าสิไปอยู่เฮือนอีหล่า เพราะอีหล่าก็อยู่ผู้เดียวเด้
เราจะมามื้อนี้บ่
ฮะ
มามื้อนี้
ไปพักอยู่บ้านอีหล่า เธออยากมา เธออยากไป เพราะว่าเขามาพาสปอร์ตได้มาหลายมื้ออยู่ ว่าไง ปิดเทอมแล้วบ่ ปิดเทอมแล้ว ปิดเทอมจักมื้อแล้ว มาหลายมื้อ ปิดเทอมมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้วันหยังซะ โตพวกเขาโรงเรียนกันบ่ได้เข้า
เข้าบ่ได้เข้าเลย
ปิดมาหลายมื้อแล้วแม่นบ่ ปิดเทอมแล้วพี่น้อง เหลือแต่มัธยมจ้า เหลือแต่มัธยม เหลือแต่โรงเรียนน้องเหมย ตำถั่วนี่ละจ้า สู่แขกกินจ้า ตำก๋วยเตี๋ยวบ่มาจักเทื่อจ้า ตำถั่วแล้วก็ปิ้งไก่ กินแล้วเราก็สิไปส่งเพิ่นจ้า ไปส่งเพิ่นที่บ้านพ่อลาเด้อจ้า ลาพาจากกันนะจ๊ะ คนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะค่ะ โดยสบายดีจ้ะค่ะ